จะมาเล่นกันแต่นั่นคือเราคือตัวนี้นะ อ่ะ ปรับไปคูณสามกันเลย ไม่ต้องเสียเวลา
วันวันนี้เราจะเล่นคนเดียวนะ เล่นคนเดียวนะคนเล่นคนเดียวเนี่ยเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวจริงๆถ้าว่าเพื่อนมาคือกดออกเขาบีบน้ำก่อน มามา กดน้ำ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ไปถึงชั้นหนึ่งกันเลยนี่ค่ะชั้นของเราจะไปดู ไปกันชั้นที่หนึ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่เปิดกันเลยวิ่ง
มามามา เว้ยเมื่อกี้เผลอเผลอไปกด
ปกติมาเมื่อกี้เพิ่มปกติกล่องมากล่องมาเอาตรงนี้ก่อนได้ มันอยู่นี่กระติ๊ดเดียวให้กดยังไงล่ะเดี๋ยวนะดีนะที่ฉันใส่ความให้มันดูกว้างขึ้นมันจะได้กดง่ายหน่อย ปันปันปัน This is a woman this is a man มันก็เก่งมาก ตกใจหมดเลยผีมันก็จะตุยแล้ว Baby got action delicious the vote and delicious get on down the rock in the name body baby got rape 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 baby got rape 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 ปืนละกระสา baby got เดี๋ยวมาจะมาเอิ่มก็คือกล้องจะเบอร์เบอร์หน่อยขออภัยที่กล้องเบอร์ baby got action delicious the vote and delicious โตยาต้ามาอีกแล้ว อะไรเดี๋ยว ผีมากตกใจเลยตกใจจริงๆนะนึกว่าโตโยต้าตามที่ไหนได้กำลังเดินตาม ไม่ได้เอาสีขาวอีกแล้วมันจ้องขาฉันจ้องค่ะ เย้ได้สีเหลืองแล้วเย้ได้สีเหลืองแล้วไม่อยากเย้ด้วยซ้ำ เย้ เย้ จริงแล้วเราเคยเจอวีด้วยนะใช่ให้เพื่อนให้เพื่อนดูแล้ว หิวเงิน เอาเงินอันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาปั่นต่อเดี๋ยวขอเอาเงินก่อนมามาไปเก็บเสร็จแล้วลืมกดถ่ายลืมกดถ่ายเมื่อกี้เราก็พูดอยู่เอ๊ะไม่รู้แปลกลืมกดถ่ายนั่นเอง เดี๋ยวมาแล้วนะเงินอ่ะมันนี่ มันรีบรีบกันว้ายตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ตกใจก็ผีมาเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะได้ดีหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ขอซื้อไปก่อนของมันอดีนะจะตัดภาพไปตอนชั้นสองกันเลยมาเลยค่ะโทยาต้ามาแล้วนะทุกคนโตโยต้าอืม วิ่งหมดแล้ว โว้ทิชชู่เฝ้าผ้าพันแผล เดินมาทางไหนไม่โดนนะกำลังกวาดอยู่โอ้เราจะตัดภาพไปตอนที่ไม่ตัดคงไม่ตัดภาพแล้วไปกันไป อย่าเพิ่งหันมานะอย่าเพิ่งหันมานะอย่าเพิ่งหันมา เย้ นี่กดปุ่มสามอย่างเดียวเดิมเลยต้องเร็วละ พอเราตัวปั๊บก็ก็จะดูว่าน้ำมันเรามีเท่าไหร่ งดงามงดงามทำไมล่ะก็พูดมาเองว่าไม่คืองดงามพอชิมกับเพื่อนปั๊บ ทำไมมันไม่มีทำไม ทำไมชอบอยู่ด้วยกันเนี่ย ทุกคนก็จะบอกว่าทำไมถึงมันขึ้นมาเองพวกเราใช้ของใช้ของดีมันขึ้นมาให้ที่ปั่นเร็วๆหน่อยสอนยังยากเลยอะสอนยังยากเลยนะ งดงามพูดอีกแล้วว่างดงามแต่จริงๆมันไม่งดงามเลยว้าวเงินเท่าไหร่โอ้ยไม่ถึงเลยเนี่ยมันยังไม่ถึงเลยใช่ไหมมั้งเออยังไม่ถึงยังไม่ถึงเลยยังไม่กดอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปตอนที่เราปั่นเสร็จทั้งหมดนะเดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปตอนที่ปั่นเสร็จทุกเครื่องเลยนะไปกันไปกันไม่ต้องรีบแค่โดนเฉยๆก็ได้ไหมเดี๋ยวเราจะได้ถึงหนึ่งวิเราจะเข้าดูว่าจะได้ไหม ตอนที่สองกัน